เดี๋ยวเราคนเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับ มาจริง ตามสูตรนะครับตามสัญญาว่าไหนๆเราก็แต่งหน้าทำผมแล้วก็มา ก่อนล้างหน้าสักนิดหนึ่งสัก20 นาทีนะฮะวันนี้ มาทักทายมาขอบคุณ ทุกๆคนในวันนี้ที่มาหากันเลยนะครับ แวะมา ขอบคุณจริงๆนะฮะ ก่อนอาบน้ำ เฮ้ยคุณโปสวัสดีครับคิดถึงนะครับเพื่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ20 นาทีไม่มีจริงครับน้องครีมเพราะว่าพรุ่งนี้ เรามีนัดกันต่อนะครับชาวเชียงใหม่ทุกคนนะมาปะกันเนอะ บ่าย 2 โมงนะครับที่ Central Festival เชียงใหม่นะครับ KS Beauty Store อยู่ที่ชั้น 1 นะ บ่าย 2 โมงนะครับมาเจอกับมิลลี่เซ้งเฮงไพได้นะครับ วันนี้แวะมาทักทายทุกคน ก่อนที่จะไปอาบน้ำสักเล็กสักน้อยนะครับสัก15 นาที20 นาทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ไม่เหนื่อยจริงๆคือ หนึ่งเลยคือ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ไม่เหนื่อยมันดีใจแล้วก็ มันอิ่มอกอิ่มใจอ่ะ มันอิ่มอกอิ่มใจจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเรา นะครับขอเป็น ตัวแทนผู้แทนทุกคนเลยแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกไม่ต่างกับผมที่แบบว่าโหเราเห็นกำลังใจเห็น ความรู้เห็นสิ่งแบบว่า มันปลื้มอ่ะ มันตื้นตัน ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้ววันนี้อากาศวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยวันนี้อากาศเย็นทุกคน ทำให้แบบว่าวันนี้ดีอ่ะวันนี้ดีมาก มีแบบมีกำลังใจมี ความสุขมีแรงในการทำงานในทุกๆวันนะครับ นะ อาจจะขึ้นมา ไม่ได้นานมากนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องตื่นเช้านะครับ แต่ว่าขอแวะมาขอบคุณทุกคนจริงๆครับสวัสดีครับเพียงสวัสดีครับ นะครับ ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณ มากๆครับ อยากไปบ้างแงเสียดาย ไว้โอกาสหน้าครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะครับเราจะมี อีเวนต์กันที่สามารถให้ทุกคนมาเจอพวกเราได้นะครับถ้าสะดวกหรือว่ามีโอกาสเนี่ยก็ไว้มาเจอกันตอนนั้นก็ได้นะครับช่วงนี้ก็ โควิดด้วยนะครับใครไม่สะดวกไม่เป็นไรจริงๆขอแค่ส่งกำลังใจมาพวกเราทุกคนก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะคืนนี้พักผ่อนด้วยครับ อยากให้มาสุราษฎร์ สภาพอากาศเป็นใจจริงๆใช่เราแบบว่าแฟนคลับทุกคนไม่ร้อนด้วยอะไรเงี้ยเราบางทีเราก็แบบ เกรงใจนะฮะ อยากให้มีทุกเดือนเลย Idol Exchange นะฮะขอบคุณ Idol Exchange ด้วยนะครับที่ชวนพวกเรา ทีมแอบหลงรักเนี่ยไปม่วนจอยในวันนี้แล้วก็ไปสร้างความสนุกมอบความสุขให้ทุกคนนะครับ นะ อยากให้มาโคราชมากๆเลยครับไว้มีโอกาสนะครับไว้มีโอกาส จะได้เจอกันนะฮะ ทุกคน พี่เป็นคนเหนือเหรอคะจริงๆผมเกิดที่เชียงใหม่ครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเพราะว่าเกิดแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ปราจีนเลยยาวๆเลยฮะ ใช่แต่ว่าผมเกิดที่เชียงใหม่ฮะ เพิ่งมาทานข้าวยังครับยังเลยครับเพิ่งเสร็จงานครับเพิ่งกลับมาถึงคอนโดครับ นี่กำลังจะอาบน้ำแต่ว่า นะไหนๆเราแต่งหน้าทำผมแล้วก็ แวะมาทักทายหน่อยนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆในวันนี้นะครับ Speaking please อุ้ยผมตกใจนึกว่าวิชัยแซ่ฟ้านเข้ามาใช้ดิสน้องวิชัยด้วยนะครับ อยากให้มาชัยภูมิไว้มีโอกาสมาขอนแก่นด้วยนะครับพี่สกายได้ครับ ถ้าอ่านเมนจะกรี๊ดลั่นบ้านขอลั่นๆเลยนะครับ นะ เราอยู่ปราจีนกรี๊ด เก่งมากเลยวันนี้ขอบคุณนะคะเฮงวันนี้หล่อมาก Billy is the one สมคำล่ำลือจริงๆฮะวันนี้ผมได้ขายกิจการไล่ขิงของผมครึ่งหนึ่งไปให้คุณภัทรชนนท์เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะผมเห็นแล้วว่าเขามีความสามารถและคุณสมบัติในการบริหารไล่ขิงให้ขิงของเราเนี่ยมีคุณภาพมากกว่าเดิมผมก็เลยตัดสินใจแบ่งหุ้นให้เขา 50% แล้ววันนี้เขาไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับสำหรับคุณภัทรชนนท์นะครับ อยากให้พูดเหนือคือด้วยความที่ผมไม่ได้อยู่เหนือนะครับผมก็เลยพูดไม่เป็นแต่ว่าผมฟังออกผมฟังได้แต่ผมอ่ะไม่ค่อยได้ใช้เลยพูดไม่ค่อยเป็นนะฮะ ใช่เว้ยคุณอบจอยปะคุณอบอยู่ไหนเนี่ย คุณอบถึงคอนโดยังหรือว่าคงกินข้าวอยู่จอยปะ นี่คุณอบเป็นมือถ่ายรูปมือหนึ่งเลยนะครับเราจะไม่มีรูปสวยๆลงถ้าขาดคุณอบนะครับทุกคน นะ เขาขิงกว่าพี่เองอีก พี่อบขา EP หน้าเราจะเห็นคนกินเลือดแล้วนะทุกคนนะพัชนนท์เราก็แซวเขาไปงั้นแหละเราชอบเวลา พี่บิลลี่แบบงอแง โบนัสต้องเราปะ วันนี้พี่เฮงสู้มาแต่พี่บิลลี่สู้กลับ นั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่าเขาบริหารไล่ขิงได้ดีผมก็เลยตัดสินใจ แบ่งหุ้นให้ครึ่งหนึ่งฮะและเขาไม่ทำให้ผมผิดหวังนะฮะขิงไล่แล้วอร่อยขึ้นเยอะ ยิ้มหวานๆโอน200ครับ428570 <laughs> ไม่ใช่ International fans cannot understand. I'm trying to speak English but my English is not good. I'm sorry. พี่เฮงเขาตาขวางตลอดเลยค่ะไม่ได้ไปหาพี่อบ <laughs> ดีขนาดไม่ได้ไปหาพี่อบเลยนะคะ เขาหายจากวงผมไปไหนไม่รู้สักแบบช่วงใหญ่ๆเลยนะ งงเป็นงงเหมือนกันวันนี้เก่งมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ เขาจะชอบพี่สกายนะตอนอุ้มไฟคือเอ็นดูน้องแหละคือแบบเราเห็นแต่ทุกคนเห็นแต่ไหว้เจ้าไง เราก็แบบว่าเอ้ย ทุกคนอยากเห็นยกเจ้าบ้างก็ จัดให้นะครับ น้องไพวันนี้เขาทำงานเสร็จนี่ก็ต้องรีบกลับไป present งานต่อนะครับวันนี้น้องก็ สู้ชีวิตมากเพราะว่าวันนี้น้องไม่สบายด้วยแล้วก็น้องเสียงหายน้องแบบ ไม่มีแรงก่อนขึ้นโชว์แต่น้องสปิริตดีแล้วก็ ทำโชว์ออกมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้น้องเซอร์ไพรส์ต้องเดินทางเช้าเหมือนกันกับทุกคนอีกแล้ววันนี้น้องมี present อีก นะฮะนี่รีบกลับน้องรีบกลับบ้านไป present งานต่อนะครับเป็นกำลังใจให้เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับทุกคน พี่เองเมื่อวานนี้พี่ขายขนมจริงๆพี่เราซื้อหุ้นไล่อ้อยเราต้อง trade กับพี่บิลลี่บ้างเนาะวันหลังอ่ะ เราแบ่งหุ้นให้เขาไปแล้วเราก็ต้องได้หุ้นจากเขามาบ้างนะเดี๋ยว ลองไปติดต่อกัน จะไปไหนได้ครับพี่เอง7 ปีของเรามันแบบมีความหมายเด้อสูมันแบบมีความหมายเลย หยอกหยอกหยอกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ save live ไหมครับคุณวันนี้อาจจะไม่ได้ save นะครับเพราะว่าแวะเข้ามาทักทาย สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมกำลังจะไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วนะครับพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะฮะทุกคน นะครับ นะจ๊ะ ฝากดูแลน้องด้วยนะครับได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลย Hello your English is good but I cannot speak well I'm sorry พี่เฮงชื่ออะไรคะมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ไอเฮงไม่อยู่อีกแล้วไอเฮงมันออกไปข้างนอกแล้ว ไหนลองอ้อยให้ดูก่อนเราต้องไปเรียนรู้จากคุณพัชนนท์ก่อนนะ ต้องให้เขาติวด้วยเขาเป็นคนติวเก่งมาก เขานัดติวทุกวันศุกร์ด้วยนะเวลา 5 ทุ่มที่ช่อง3กด33นะครับทุกคนฝากด้วย วันนี้เธอเหนื่อยหรอเหนื่อยไหมแคปนะแคปนะแม่ แม่ขอแคปได้ปะขอแคปได้ปะแม่ ฟิลเตอร์อันนี้ดีใช้บ่อยๆได้ครับมันเป็นฟิลเตอร์ใหม่ แล้วผมก็ปัดปัดปัดดู อันนี้ได้ พักผ่อนเยอะๆครับขอบคุณมากครับพี่เฮงไปไหนคะนี่ครับนั่งอยู่นี่ครับ Hello from Philippines. Hi. How was today? Today is great and I don't know how to say, but I feel so really, really good. Yeah. Do you have TikTok? Maybe. Now I didn't have, but maybe in the future I will try to play this app. เพียงพูดภาษาอินโดไม่ได้จริงๆครับขายของเก่งทุกคนจริงๆ เจอกันที่เชียงใหม่ครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกันที่เชียงใหม่ เฮงแคปอันไหนก็ได้นะที่ไม่ใช่แอคนี้ เลย เริ่มเลย แชร์เริ่มเลย เฮงเก่งมากวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชอบดูแอบหลงรักขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ชอบซีรีส์ของพวกเรานะครับ การเป็นนักแสดงเนี่ย แค่ทุกคนที่ได้ดูเราแล้วเขามีความสุขทำให้เขาหายจากการเครียด แล้วก็ทำให้เขายิ้มทำให้เขาหัวเราะได้นะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบเติมเต็มสุดๆละขอบคุณมากๆครับ Hi from Texas fan. Hi. วันศุกร์เลยได้ป้าคาดหวังนะ TikTok อ่ะ <laughs> ไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังครับ พี่บิลลี่เขาขิงแฟนเก่ง ใช่ไหม เราจะไม่แบ่งหุ้นให้เขาบริหารได้ไงในเมื่อเขาทำหน้าที่ได้ดีขนาดนี้ พี่เมินหนูไม่เมินนะครับ ไม่เมินนะ เสียงแคปชัดเจนเอาเหรอ โป๊ะเหรอ รู้เลยเหรอว่าแคป ปิดเสื้อหน่อยพี่ ได้ครับได้ครับ Secret Crush on you ดูจนเขินเสียงดังฟังชัดมากกราบ Billy is the one ฝากความคิดถึงถึงคุณภัทรชนนท์ด้วยนะครับพามพามดู EP 8เขินไม่ไหว ผมชอบพี่สัญญาตามเล่น เห็นหน้าพี่ยังหายเครียดเลย ขอบคุณมากครับน้องบิว น้องคิมขอข้าวหน่อยพี่จะพยายามนะน้องคิม บางที TikTok เนี่ยเราไม่ใช่สายเต้นนะ เราจะพยายามหาคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ต้องเต้นเยอะขำๆ ต้องเรียนรู้การใส่เพลงตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นอีกนะ เพราะว่าเราไม่เคยเข้าวงการนี้นะฮะอาจจะต้องมีก้าวแรก ก้าวแรกนั้นสำคัญนะ I'm from Vietnam. You speak Vietnam, please. I'm sorry, I can't speak. พี่เองเราสอบใบประกาศผ่านแล้วเก่งมากครับ F สีปากเลิศเนาะสีปากเนี่ยมันได้จากฟิลเตอร์ครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนฟิลเตอร์นี้คือดื้อ มันเกยตื้นน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะวันนี้ที่ไปหากันนะขอบคุณครับ เดี๋ยวสัก5 นาทีเดี๋ยวผมต้องขอตัวไป อาบน้ำกินข้าวแล้วนะครับทุกคน นะ5 นาทีนะใครมีคำถามอะไรถามมาได้นะครับ พูดคุยกัน สนุกสนุกนะจ๊ะดู EP 80รอบแล้วดูวนไปลูกดูตั้งแต่ EP 1ถึง EP 8วนไปลูก ถ้าใครไม่รู้ว่าเราจะดูแอบหลงรักย้อนหลังได้ที่ไหนนะครับ YouTube Channel Idol Factory ครับผมกดเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ คู่พี่เหนือกับโตเขาติวกันหลายรอบแล้วนะเมื่อไหร่คู่พี่สกายกับเจ้าจะติวกันสักทีค่ะ เรา ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่เรารับรองว่า เราก็ติวได้นะเอาอย่างนี้ดีกว่า รูปพี่เต็มเครื่องหนูเลยค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยากให้ถึงวันศุกร์ไวๆเหมือนน้องโตเลยอ่ะน้องโตแบบวันศุกร์เลยได้ไหมอ่ะ นี่ไม่ชินเหรอ <laughs> พี่บิลลี่เขาชื่อพัชนนท์อ่อนสะอาดนะครับผมพูดเล่นนะบอกว่าผมชอบแซวเขาว่าตอนแรกผมอ่านชื่อเขาว่าพัทรชนนท์จริงๆแต่ว่าผมมารู้อยู่แล้วว่าพี่เขาชื่อพัชนนท์แต่แบบว่าชอบเวลาพี่เขาแบบ <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> ขอสามท่าจะแคป 1 2 3ไป yeah ดาว TikTok ดวงใหม่ว่าสั้น วันนี้เนี่ยไป9 บาท ใช่ใช่มีคนคิ้วกี่เส้นนะเฮงโอ้โห อียะ ขอชื่อตอกตอกหน่อยค่ะยังไม่สมัครเลยครับใจเย็นนะยังไม่สมัครเลยมีไปแจมแจมกับเพื่อนๆมากนะครับมีแบบแจมแจมกับเซอร์ไพรส์น้องเซ้งพี่บิลลี่อะไรเงี้ยก็ ไปติดตามพวกพี่เขาก่อนเดี๋ยวผมจะตามไปนะฮะ มาช้าไปไหมพี่เฮง เอาวะมาวะ ย้อนดู EP 90กว่ารอบแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ EP 9เนี่ย พาม คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะอันนี้คำถามจริงๆใช่ไหมหรือว่าแบบแค่แบบว่าคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ คนคิวเส้นกี่บาท ไม่พิธีกรเขาก็อ่านชื่อแบบใช่ปะ คือมันเป็นความแบบ ด้วยความตัวสะกดแบบนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาเสียงนั้นแต่ว่าพอรู้แล้วก็อ๋อพัชนนท์พัชนนท์อะไรเงี้ย อุ้ยผมดีเลเมนต์อีกแล้วผมขอโทษใช่ไหม ผมดีเลเมนต์มาก ผมดีเลเมนต์มาก พี่โตะเก็บทุกอย่างไอ้น้องเจ้าก็เก็บนะทุกคน EP ล่าสุดเอ๊ะดูหรือยังเอ่ยผมจะ spoil หรือเปล่าน้องเจ้าก็เก็บนะEP ล่าสุดเฉลยแล้วนะครับว่าน้องเจ้าก็ แอบเก็บรูปผมตั้งแต่ EP 2เลยนะที่ถ่ายที่ตอนที่พี่พราวแวะไปติดขนตานะ มีอยู่นะครับน้องเจ้านี่ก็เก็บเหมือนกันนะ พี่เองอย่าลืมไปหามุกเล่นเชียงใหม่ต้องสักหน่อยว่ะเดี๋ยวพี่ต้องศึกษาหน่อยพี่ต้อง ได้พี่ต้องมาทางนี้หน่อยละช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตมุกเลยฮะ เจอกันวันที่9ครับโอเคครับแล้ววันที่9เนี่ย Idol Factory จะไปบุก Idol Fan Fest ด้วยนะครับหนังหน้าโรงนะครับใครที่ พรุ่งนี้เชียงใหม่อาจจะไม่ได้ตามไปเนี่ยเราไปเจอกันวันที่9ได้นะครับ นะ เก็บหมดอ่ะเจ้าเก็บหมดใช่ใช่เขาเจ้าเก็บหมดเขาเจ้าเก็บตั้งแต่ EP 2แล้วเห็นปะ มีรูปที่ผม ถ่ายผมแอบถ่ายผมที่พาวติดขนตั้งแต่พาวติดขนตาแล้วนะ Please sing this song Secret Crush on you วันนี้พี่เฮงไม่ทันมุกเลยน้องหมิงเหรอ ปกติพี่ก็ไม่ช้าแล้วแต่พี่นอนน้อย เอาเป็นว่าผมจะพยายามทันมุกให้มากกว่านี้แล้วก็ใครมีมุกอะไรก็เล่นมานะผมจะได้เก็บใส่คลังไว้เผื่อเอาไปแบบเอาไปใช้ต่อได้นะครับ แอบหลงรักมีทั้งหมด14 EP นะครับทุกคนไปติดตามกันนะไปติดตามกันนะตอนนี้ EP 8แล้วนะเกินครึ่งทางมาแล้วนะครับ นะ พี่เฮงวันที่9สามารถเอาของไปให้ได้ไหมครับเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ผมชอบไหว้เจ้ามาก ซื้อแบบวันที่9ไม่ทันโหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ายังได้นะครับ เพลงที่ชอบฟังช่วงนี้คือเพลง ช่วงนี้ผมชอบฟังเพลงแบบ เหงาเหงา นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ดิดเป็นอดีตของดู แต่ยู เป็นใช่ไหม เดี๋ยวผมเลือกก่อนผมดีเลยก็ ขายหมูซื้อหมูกันไปชอบท่าไหว้เจ้าได้ดีทุกคนครับได้ดีทุกคนผมบอกเลยไหว้ไปเถอะ <laughs> พรีเฮงพี่หนึ่งสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ รอดูคู่ของข้าวเจ้าเข้าใจอยู่นะคะรอเลยครับรอเลยพี่นัทสวัสดีครับ พี่นัทอยู่ไหนเนี่ยพี่นัทถึงคอนโดยัง พักผ่อนเด้อพี่นัท วันนี้พี่นัทพี่โอ๊คก็สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนนี่ เดซี่อยู่ในไลฟ์เรานะฮะ ความซวยคือที่หนึ่ง ต้องขอบคุณตกโตตนนั้นที่ทำให้พบรักกับพี่อินทัศน์ด้วยนะครับ EP หน้าเขาจะไปกินเลือดกันแล้วนะทุกคนนะติดตามด้วยนะ EP 9นะทุกคน รอพี่เองมาภาคอีสานอยู่ครับได้เลยครับ ดิสเป็นอดีตของดูแต่ยูเป็นอนาคตของไอไงพัมพามโอเคหนึ่งมุกพี่จะจดไว้ มาทัน เดี๋ยวโอ้ผมบอกผมเชื่อแล้วว่า20นาทีไม่มีจริงผมคุยเพลินอีกแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมจะไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมมีงานเช้าครับวันนี้แวะมาขอบคุณแวะมาทักทายทุกคนที่วันนี้มาหากันนะครับแล้วก็ไหนๆก็แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยก็ สักนิดสักหน่อยนะฮะ นะ โอเค อ่ะให้อีก2นาทีให้อีก2นาทีให้อีก2นาทีนะครับเรามาล่ำลากันก่อนที่ผมจะลงนะน้องมิ้นสวัสดีนะครับน้องมิ้น พี่ยังบอกฝันดีนะฝันดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับขอให้นอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ถ้าใครว่างๆเนี่ย ไปส่งพวกเราได้นะครับ 6 โมงเช้าแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรจริงๆเพราะผมเข้าใจว่ามันเช้ามากนะครับ 6 โมงเช้านะ ไลฟ์แบบก็ได้อยากให้มันไลฟ์บ่อยๆนี่เดี๋ยวนี้ผมมาไลฟ์บ่อยบ่อยมากเลยนะ รู้สึกว่าผมไลฟ์ติดกันมา3 วันแล้วปะใช่ไหม แป๊บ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 หลายรอบมาก พี่โอ๊บไลฟ์แย้วเหรอ พี่โอ๊บไลฟ์อยู่เหรอหรือเราไปจอยพี่โอ๊บดีเราจะไม่ได้อาบน้ำนะถ้าไปจอยพี่โอ๊บอะ ส่งจุ๊บให้หนูก่อน เดินทางปลอดภัยครับพี่เฮงฝันดี นามสกุลเขียนยากมากค่ะ ส่งจิตไปได้ไหมคะได้ครับใครไม่สะดวกส่งจิตมาส่งจิตส่งใจเป็นกำลังใจให้พวกเราในการไปบุก เชียงใหม่ในพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ชาวเชียงใหม่เจอกันเด้อย้ำอีกครั้งนะครับบ่าย 2 โมงนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับ KS Beauty Store อยู่ที่ชั้น 1นะครับเวลาบ่าย 2 โมงนะ ส่วนใครอยากมาส่งที่สนามบินก็ 6 โมงเช้านะครับสนามบินดอนเมืองนะฮะได้เลยนะครับไม่ติดใครไม่มาก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเช้ามากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนแล้วนะครับทุกคนผมขอบคุณมากๆนะครับที่ วันนี้ทุกคนมาเจอกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแอบหลงรักจริงๆนะครับวันนี้ตื้นตันมากแล้วก็ที่ทำงานมาทั้งหมดเนี่ยหายเหนื่อยจริงๆนะครับพอเห็นได้กำลังใจจากทุกคนวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานนะครับ นะโอเค ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้ฝันดีนะครับฝันดีนะทุกคนนะไว้มีโอกาสเจอกันแล้วเดี๋ยวผมมาไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับบ๊ายบาย Thank you สวัสดีครับ